ผมอันนี้ก็เป็นการสักอักขระท้าวเวสนะครับแต่ดูที่นี่นะครับ อันนี้นะครับท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ ดู นะครับปึ๊บ เต็มบทเลยนะครับนะเต็มบทเลยเป็นอักขระนะครับ อักขระเลขยันต์ขององค์ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ อิติปิโสภควายมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังไอโตนะโมพุทธายะนะครับท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกานะครับยะขะพันตาพัทธภูริโตเวสสะพุสะพุทธังโอโทท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะนะครับอันนี้คือบทนี้เลย4จบนะครับด้านหลังของหลวงพี่นะครับที่ศรัทธาในองค์ ปู่ท้าวเวสสุวรรณโนครับเป็นสักอักขระให้หลวงพี่เขานะครับนะอักขระนะครับ ขึ้นให้นะครับผมนะอันนี้ดูแล้วกันนะครับ ศรัทธาในองค์ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ นะดูนะครับ ดูชัดๆแล้วกันนะครับความสวยสดงดงามนะครับ นะอันนี้ ก็สวยครับสวยอันนี้สวยเลยครับสวยเลยนะเป็นอักขระ นะครับที่ทางเราได้ทำไว้นะครับทางเราได้ทำไว้นะ ก็อนุโมทนาสาธุได้กันนะครับผมนะอันนี้นะ